สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาหาชิ้นหน้ากันก่อนแก จะเอาความยาวเท่าไหร่ สมมุติว่าเราได้ความยาวมา 25 เราต้องตัด 27 นะผ้านะ เพื่อเหลือดีที่สุดแก เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดมาเจียนกันอีกละเยอะ แล้วก็ตัดผ้ามาเป็นผืนยาวๆแบบนี้นะ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูแบบละเอียดมากมายนะ ดาเคยทำวิดีโอ draping บนหุ่นไปทั้งหมดเกือบ 10 วิดีโอ ทุกคนไปไล่ดูนะจ๊ะ อันนั้นจะสอนละเอียดยิบ อันนี้ดาจะทำให้ดูคร่าวๆ จับจีบชิ้นหน้ามาแม่ คือเส้นที่เราวาง mark อยู่ตรงบ่าเห็นไหมเส้นสีฟ้าอยู่ตรงไหนเราก็จับจีบตรงนั้นแหละ อะไรที่เหลือช่างมันจับให้มันแน่นเข้าเนื้อ เข้าเนื้อหุ่นเข้าไว้ ให้มันแน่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 น บีบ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 แล้วเข็มหมุด เสียบเสียบเสียบ แค่นั้นเองแก แกก็ค่อยไล่ไล่ไป ใกล้ละ ไอ้ช่วงตรงเนินหน้าอกมันอาจจะเหลือน้อยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะแกนะ เดี๋ยวเรามาใช้กรรไกรตัดแหกออกครึ่งหนึ่งเลยนะแก แหกไอ้ช่วงที่เราทำไอ้ตัวเข็มหมุดล็อกไว้เนี่ย นาทำให้ดูคร่าวๆ ไล่ผ้านิดนึง อะไรที่ผ้าแบบมันเหลือๆแบบนี้แปลว่าผ้ามันเหลือเยอะไปเราต้องใช้กรรไกรแหกนะ เพราะว่าการทำ pattern บนหุ่นดาว่ามันง่ายว่ะ และ pattern ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ของดาเลยนะ คือหุ่นตัวนี้ก็คือไซส์ดาเป๊ะเลยทุกคนทุกส่วนทุกมุมคือไซส์ดาเลยนะโชคดีมาก ก็เลยการทำ pattern ของดาก็เลยจะง่ายกว่าคนอื่นนิดหนึ่ง เพราะดาได้หุ่นเท่ากับไซส์ตัวเองเนาะ เห็นไหมว่าดาใช้กรรไกรแหกผ้าขึ้นมา ถ้ามันมีแบบผ้าลังๆอะไรอย่างเงี้ยเรากรรไกรแหกได้เลย ทีนี้เรามาก๊อปราง pattern ได้เลยจ้ะ คออยากได้โค้งเยอะ วงแขนอยากได้โค้งน้อย อ่ะวาดเอาเลย แกอยากได้แบบไหนแกก็วาดเอาไป แต่ดาก็จะวาดตามรอยเส้นสีฟ้าที่ดาทำไว้บนหุ่นอยู่แล้วเนาะ นั่นก็คือเป็น pattern ของดาเนาะ ถ้าใครมือใหม่หัดทำดาก็แนะนำให้ทำ pattern สีฟ้าใส่หุ่นไว้ pattern draping ตัวนี้ดาก็มี วีโอลงไปแล้วเนาะ ทุกคนไปตามล่าหาดูเด้อ เห็นไหมว่าเวลาตรงไหนที่มันล้างดาจะใช้กรรไกรตัดแหกออก แล้วก็ใช้เข็มหมุดล็อกอีกทีก็เป็นการเสร็จสิ้น แล้วก็ช่วงเข็มหมุดที่เราล็อกไว้ตรงหน้าอกเราก็ต้อง mark ซ้ายกับ mark ขวาแล้วกรรไกรเจียนออกเลยนะแม่นะ กรรไกรเจียนก็ออกทีนี้เราก็จะมาตัดงาน แต่ตัดงานอย่างเงี้ยอย่าลืมว่า draping บนหุ่นน่ะมันจะพอดีตัว เราต้องทำเผื่อเย็บ1เซนโดยรอบนะจ๊ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแม่โอเคนะคะ ถ้างงหรือไม่เข้าใจไงก็คอมเมนต์ไม่งั้นก็ไปตามล่าหาดูวิดีโอที่ดาทำไว้เนาะ